อย่าให้มันเห็นนะเราถ่ายนะเนี่ย
มันขับรถมันไม่จับพวงมาลัยเลย เดี๋ยวดูนะ แต่แก่นจริงๆจริงๆนี่ดูดูดูมันขับรถไอ้บ้า
ไม่ได้ถ่ายแล้วน้องโกรธนะ
เฮ้ย
จะพอแล้วพอแล้วมันอย่าให้มันเห็นนะ
เนี่ย
อ่า
น้าแก่นมันไม่จับพวงมาลัยเลยเห็นไหม
อืม ถ้ามีคนไว้ข้างหลังไม่มีใคร
ไม่มี
อาจจะตามมันไปเรื่อยๆนะ
แล้วแก่นต้องระวังนะ
อืม
เรื่องกลัวอุบัติเหตุไงบ้าบ้า เลขทะเบียน เดี๋ยวนั้นถ่ายเลขทะเบียนมัน
อย่าไปลงนะอย่าไปลงเดี๋ยวมัน
ลง
มันมองอยู่ด้วยแหละเออ
มันอยากให้เราถ่าย อันตรายมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลงนะเดี๋ยววันนี้
ลง
เอา
เดี๋ยวนั่นลงนี่นั่นลงนี่ไว้ผัดใหญ่นี่นี่ทะเบียนนี้ ไว้แขนชะลอหน่อยเดี๋ยวนั่นถ่ายรูป เฮ้ย
พอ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  เดี๋ยวไม่ด่า
อยากเห็นทะเบียนมัน
เห็นปะ
มันมันอยากให้เราถ่ายมันทำเป็นเมิน
อ่าเหรอ
ใช่ มันทำเป็นเมิน
มันอยากได้ก็อยากได้